ในกลุ่มสาวประเภท2นะคะอย่างที่เราทราบกันเลยค่ะว่าจะนิยมนะคะรับประทานฮอร์โมนสังเคราะห์กันอย่างแพร่หลายทีเดียวและที่สำคัญเลยค่ะในการทานสารเคมีหรือสารสังเคราะห์ในระยะเวลายาวนานอาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายตามมาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ มาเจอกับฮันนี่แบบนี้นะคะ ฮันนี่ก็จะมีเคล็ดลับนะคะที่จะมาแนะนำค่ะกับทุกคนนะคะ ซึ่งในผู้หญิงของเราค่ะจะทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าเราเนี่ยมีในเรื่องของการดูแลตัวเองกันค่ะ ซึ่งหลากหลายช่วงวัยนะคะในการดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นในช่วงวัยรุ่นนะคะ หรือว่าจะเป็นในช่วงวัยผู้ใหญ่นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็จะเป็นฮอร์โมนนั่นเองค่ะ หลายคนเลยค่ะจะมีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาที่เราเนี่ยมีฮอร์โมนเพศชายมากเกินไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสิว ผิวมันนะคะ หรือว่าขนดกนั่นเองค่ะ หรือบางท่านนะคะ มีฮอร์โมนเพศหญิงเยอะเกินไปก็มีปัญหาอีกเช่นกันนะ จะมีปัญหาในเรื่องของอารมณ์นะคะทำให้ในเรื่องของอารมณ์เนี่ยแปรปรวนค่ะ หรือบางครั้งนะคะ ในเรื่องของการดูแลตัวเองที่เป็นในเรื่องของประจำเดือนต่างๆ ก็อาจจะมาไม่ปกตินะคะผู้หญิงเราค่ะในหลายช่วงวัยนะคะ ก็มีปัญหาที่ต่างกันไปค่ะ และสิ่งที่สำคัญนะคะ ในเรื่องของฮอร์โมนค่ะ ยิ่งอายุเรามากขึ้นนะคะ ฮอร์โมนเพศหญิงที่เรามีค่ะ ก็จะยิ่งลดลงนะคะ และที่สำคัญค่ะ เป็นปัญหาที่เป็นปัญหาหลักของหลายๆคน ก็คือในเรื่องของวัยทอง ในช่วงของประจำเดือนใกล้จะหมดนั่นเองค่ะ อาการเขาจะมีในเรื่องของอาการหงุดหงิดง่าย ร้อนวูบวาบนะคะ ที่สำคัญนะคะ ในปัญหาเรื่องอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาผิวนะคะ จะสังเกตได้ชัดเลยค่ะว่าจะมีในเรื่องของผิวที่แห้งกร้านริ้วรอยเนี่ยเริ่มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเกิดขึ้นค่ะในช่วงอายุประมาณ 40 นะคะ จนถึงช่วงประมาณ 50 ได้เลยค่ะ สำหรับปัญหาใหญ่ของวัยรุ่นเลยค่ะ ก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของสิวนั่นเองนะคะ ซึ่งการมีสิวเนี่ยบอกเลยนะคะว่าจะมาจากหลากหลายสาเหตุค่ะ แต่สาเหตุหลักนะคะจะมาจากฮอร์โมน แล้วก็ในเรื่องของการก่อนมีประจำเดือนหรือว่าหลังมีประจำเดือนนั่นเอง ซึ่งสาเหตุเหล่านี้นะคะก็มาจากการที่เรามีฮอร์โมนไม่สมดุลนั่นเองค่ะ การปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะ จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นทีเดียวค่ะ และในกลุ่มสาวประเภท2นะคะ อย่างที่เราทราบกันเลยค่ะว่าจะนิยมนะคะรับประทานฮอร์โมนสังเคราะห์กันอย่างแพร่หลายทีเดียว และนิยมกันมาอย่างยาวนานแล้วค่ะ ซึ่งในการรับประทานฮอร์โมนสังเคราะห์นะคะ ข้อเสียหรือว่าในเรื่องของผลข้างเคียงที่เห็นได้ชัดเลยค่ะ จะมีในเรื่องของอาการเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนนะคะ น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นค่ะ ปัญหาอื่นๆอาจจะตามมาในเรื่องของฝ้ากระที่ตามมาได้นะคะ และที่สำคัญเลยค่ะในการทานสารเคมี หรือสารสังเคราะห์ในระยะเวลายาวนาน อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายตามมาค่ะซึ่งในเรื่องของการเลือกทานนะคะ ถ้าเป็นฮอร์โมนที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ ก็จะให้ความรู้สึกที่ปลอดภัยกว่า และในระยะเวลาในการทานที่ยาวนานนะคะ ก็จะให้ผลที่ดีมากกว่านั่นเองค่ะ ผลิตภัณฑ์ Hibalanz Isolate Soy Protein ค่ะ เป็นสารสกัดจากถั่วเหลืองธรรมชาตินะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ค่ะจะเป็นฮอร์โมนนะคะที่ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลร่างกายค่ะ ผิวเรียบเนียนนะคะสรีระกระชับ ใน 1 เม็ดค่ะ เขาประกอบไปด้วย Isolate Soy Protein นะคะ 800 มิลลิกรัม เป็นปริมาณสูงสุดที่อย.กำหนดเลยค่ะ ใน 1 กล่องนะคะ เขาจะมีทั้งหมด 30 เม็ดเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ด้านในของเขาค่ะ จะมีในเรื่องของซองฟอยล์แบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันสารสำคัญค่ะ แล้วก็จะมีนะคะในเรื่องของล็อตการผลิตต่างๆ วันเดือนปีนะคะ วันหมดอายุนะคะ แล้วก็วันเดือนปีที่ผลิตค่ะ บอกไว้ตรงด้านนี้ทั้งหมดแล้วค่ะ และมั่นใจได้เลยนะคะ ในเรื่องของการผลิตนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าโรงงานของเราค่ะ ได้รับมาตรฐานนะคะ ทั้ง GMP ISO นะคะ และก็ยังมีในเรื่องของเลขจดแจ้งจากอย.อีกด้วยค่ะ วิธีรับประทานนะคะไม่ยากเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ สามารถรับประทานได้เลยวันละ 1 เม็ดนะคะ หลังอาหารเย็นค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากรับประทานแล้วก็อยากปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายนะคะ ก็สามารถเลือกทานกันได้ค่ะกับ Hibalanz Isolate Soy Protein ค่ะ Hibalanz Isolate Soy Protein นะคะ ราคาปกติค่ะ ข้างกล่องอยู่ที่ 850 บาทค่ะ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ ราคา 1 กล่องค่ะ เพียงแค่ 690 บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้ที่หน้าแฟนเพจนะคะของ Hibalanz นั่นเองค่ะ